คุณแม่หลาย ๆ ท่านค่ะ เป็นคุณแม่มือใหม่ ควรทานอะไรก่อนคลอด ทานแล้วดียังไง มีประโยชน์ยังไง ฟ้าจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้า Babygift ค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เกี่ยวกับว่าคุณแม่ควรทานอะไรก่อนคลอด ทานแล้วดียังไง มีประโยชน์ยังไงนะคะ เพราะมีคุณแม่หลาย ๆ ท่านค่ะ เป็นคุณแม่มือใหม่ ยังไม่ทราบเลยว่าต้องเตรียมความพร้อมก่อนคลอดยังไงนะคะ วันนี้ฟ้าเลยรวบรวมทริคเล็ก ๆ น้อย ๆ ค่ะ มาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณแม่ควรทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ค่ะ ก็จะมีประโยชน์ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกน้อยเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นเมนูหัวปลีค่ะ หัวปลีนะคะ ช่วยการหลั่งของน้ำนมแม่นะคะ ให้คุณแม่มีน้ำนมให้เพียงพอต่อลูกน้อยนะคะ แล้วก็ยังมีแคลเซียมสูงนะคะ ช่วยเรื่องกระดูกและฟันของลูกน้อยให้แข็งแรงอีกด้วยนะคะ เมนูก็มีเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นต้มข่าไก่ใส่หัวปีนะคะยำหัวปีนะคะ คุณแม่ก็สามารถเอาไปนะคะทำอาหารเมนูต่างๆ แล้วแต่ความชอบของคุณแม่ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นมะละกอสุกค่ะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่ค่ะต้องการการขับถ่ายนะคะ แล้วก็ลดอาการเรื่องท้องผูกท้องเฟ้อ เพราะว่าตัวมะละกอสุกเนี่ยค่ะ มีวิตามินธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็มีเส้นใยอาหารสูง ช่วยเรื่องขับถ่ายนะคะ เนื่องจากมดลูกค่ะ ที่คุณแม่มีการขยายใหญ่ขึ้นเวลาท้องเนาะ แล้วก็อาจจะไปกดทับลำไส้ใหญ่ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะทำให้การเผาผลาญหรือว่าการขับถ่ายไม่สมบูรณ์ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนของคุณแม่อีกด้วยนะคะ ตัวมะละกอเนี่ยค่ะก็จะช่วยเรื่องลำไส้นะคะ แล้วก็ยังจะช่วยเรื่องเลือดออกตามไรฟันด้วยค่ะ มีประโยชน์เยอะแยะมากมาย ช่วยในเรื่องประสาทการผ่อนคลายนะคะทำให้คุณแม่เครียดน้อยลงนะคะ การที่คุณแม่เครียดน้อยลงเนี่ยก็จะส่งผลต่อลูกน้อยด้วย มีน้ำนมหลั่งไหลดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นใบกระเพราค่ะ ใบกระเพรามีประโยชน์มากมายเลยค่ะ สามารถทานได้ทั้งก่อนคลอดและหลังคลอดเลย ความร้อนของใบกระเพรานะคะ จะช่วยเรื่องการไหลเวียนของเลือดช่วยให้มีน้ำนมมากขึ้น รวมถึงนะยังมีธาตุเหล็กแคลเซียม ฟอสฟอรัสเส้นใยอาหารสูงอีกด้วยค่ะ คุณแม่นะคะสามารถนำมาทำค่ะ เป็นกระเพราหมูกระเพราไก่ได้เลยนะคะ มีหลากหลายเมนูเลยต่อมาค่ะจะเป็นขิงนะคะ ขิงค่ะเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ สามารถกินขิงหรือว่าดื่มน้ำขิงได้เลย ก็จะช่วยเรื่องท้องอืดนะคะ ท้องเฟ้อช่วยลดอาการบวมน้ำหรือว่าช่วยลดอาการคลื่นไส้ของแม่ท้องได้ด้วยค่ะ คุณแม่สามารถนำขิงนะคะ มาต้มทานเป็นน้ำขิงได้เลยนะคะ ทานง่ายด้วย ต่อมาค่ะจะเป็นแซลมอนค่ะ รับรองว่าคุณแม่ท้องหรือว่าคุณแม่ไม่ท้องก็ชอบเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็จะช่วยทำให้คุณแม่ค่ะมีโปรตีน มีโอเมก้าสามนะคะ ช่วยบำรุงสมองแล้วก็การทำงานของโครงสร้างอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นน้ำเปล่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรดื่มน้ำเปล่าให้มากค่ะ ดื่มมากเท่าไหร่ยิ่งดีต่อสุขภาพทั้งคุณแม่นะคะ แล้วก็ในท้องด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะจิบได้ระหว่างวันให้ถึง สาม ลิตรยิ่งดีเลย อย่างที่บอกไปว่าทั้งใบกะเพราทั้งขิงหรือว่าจะเป็นแซลมอนต่างๆนะคะค่ะ แล้วก็น้ำหัวปลีนะคะก็ยังมีประโยชน์อีกมากมาย แล้วก็ทานง่ายอีกด้วยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะฟ้าก็รวบรวมข้อมูลมาประมาณนึงนะคะ ก็หวังว่านะคะจะเป็นทริคดีๆสำหรับคุณแม่มือใหม่หรือว่าคุณแม่ท้องแรกนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ